สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์ เราตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งคนที่เกิดทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ ช่องเราจะเป็นการแบ่งแบบไทยนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะห่างหายในการทำคลิปเพราะว่ากลับไปทำงานประจำเนาะวันไหนที่ มีเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จแล้วแล้วก็อยากจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้นะคะ ตอนนี้เราจะตั้งจิตอธิษฐานในการ ให้พี่ไพ่ช่วยบอกในเรื่องของการงานการเงินความรักของคนที่เกิดราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์นะคะ เราจะตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ให้คนที่เกิดราศีกุมภ์ 10 ใบแล้วมาอ่านไพ่กันเนาะมา10มาดูกันว่ากำลังจะมีเรื่องใดเกิดกับคุณคนที่เกิดราศีกุมภ์ในช่วงเดือนกันยายน 2566 นะคะ ใบแรก Four of Cups เหมือนคุณยังวิตกยังกังวลยัง ยืนอยู่ที่เดิมมันเป็นลักษณะของคนที่ยังอาลัยอาวรณ์อยู่กับเรื่องเดิมที่มันจบไปแล้ว รักครั้งเก่าที่มันผ่านไปแล้วเพราะมันเป็นไพ่ถ้วยเนาะไพ่ถ้วยมันเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เหมือนแบบคุณยังยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมที่มันจบไปแล้วเนี่ยคุณยังนั่งมอง3ถ้วยที่มันล้มอยู่ทั้งที่มันมีเนี่ย2ถ้วยตั้งอยู่ตรงเนี้ยแต่คุณก็ไม่หันหลังกลับมามองนะคะ King of Pentacles ว้าวจริงๆคุณแบบมีเงินนะ การเงินคุณดีนะคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินเนาะ การเงินการงาน งานมั่นคงเงินมั่งคั่งอ่ะ เนี่ยสิ่งดีๆรอคุณอยู่เยอะแยะโดยเฉพาะในเรื่องของเงินนะคะหรือจะมีผู้ใหญ่ใจดีคนที่แบบมีความมั่นคง เข้ามาช่วยแบบ support ในเรื่องของการเงินให้คุณนะ ว้าว Queen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะของคนที่ เด็ดเดี่ยว เฉียบขาด ทำอะไรทำจริงตัดสินใจอะไรไปแล้วคุณจะแบบไม่ถอยหลังกลับเป็นลักษณะของคนที่ เป็นม่ายก็ได้หรืออยู่คนเดียวได้โดยไม่ต้องพึ่งใครก็ได้The Devil ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะให้ระวังอะไรที่อึมครึมมืดมนสีเทา ระวังความรักที่แบบมันมาแบบ เป็นรักทางกายอ่ะก็ระวังนะคะ Nine of Pentacles จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะ Nine of Pentacles มันก็เป็นลักษณะของคนที่อยู่ได้ด้วยตนเองฉันมีเงินฉันอยู่ได้ ฉันสวยหรูดูดี เด็ดเดี่ยว และพึ่งตนเองได้เนาะ Seven of Wands ช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของงานเขาอยากให้คุณ อึด อดทนสู้ กับงานให้เยอะๆเนาะเอาสมาธิเอาสติไปไว้ที่งานก็ดีเหมือนกันเนาะเพราะว่างานมันคือเงินเนาะคุณทำงานเยอะมันก็หมายถึงเงินที่กำลังจะกลับมาเยอะเหมือนกัน อยากให้คุณแบบยึดหยัด มันเขาเรียกว่าอะไรสู้ให้เต็มที่ในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานในช่วงนี้นะคะ ว้าวเห็นไหมพอคุณสู้เต็มที่แล้วอะ Four of Wands มันหมายถึงชัยชนะมันหมายถึงความสำเร็จความมั่นคงในเรื่องของงานถ้าคุณพยายามพยายามอย่างมากพยายามอย่างยิ่งเนาะคุณจะสำเร็จงานคุณจะได้เติบโตก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มั่นคงหมายถึงบ้านหมายถึงโอกาสที่ดีที่กำลังจะเข้ามาเนาะขอให้คุณสู้ไว้นะคะ ว้าว10 เหรียญเห็นไหมทำงานเยอะเงินก็เยอะเหมือนกันอย่างที่เราบอกเห็นไหมดูซิมีทั้ง9เหรียญมีทั้ง10เหรียญคุณเป็นคนที่มีเงินนะคุณเป็นคนที่มีครอบครัวคอย support คอยดูแลครอบครัวคุณอบอุ่นนะครอบครัวคุณให้ความแบบเขาเรียกอะไรเป็นครอบครัวใหญ่อะเป็นครอบครัวที่มีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานปู่ย่าตายายเป็นครอบครัวใหญ่หรือเงินมาจากครอบครัวมาจากมรดกมาจากที่ดิน อย่างที่เราบอกว่าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวคอย support ดูแลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสุขทางกายความสุขทางใจหรือในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อยากให้คุณพักผ่อนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆมีสตินอนให้หลับเนาะอย่าคิดมากเนาะอย่าคิดมากเลิกคิดได้แล้วไอ้เรื่องที่เนี่ยนั่งคิดอยู่เนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์เนาะพักผ่อนเยอะๆมุ่งมั่นตั้งใจทำงานงานสำเร็จเงินทองไหลมาเทมา เห็นไหม Page of Wands จะมีข่าวดีในเรื่องของงานงานที่คุณรออยู่งานที่คุณมุ่งหวังตั้งใจอยากได้คุณจะได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมอย่างที่เราบอกว่างานคือเงินเงินคืองานเนาะเนี่ยเงินเงินเงินเนี่ยเงินคุณดีมากเลยช่วงนี้ให้ระวังอย่างเดียวคืออย่าไป หรือว่า The Devil อีกในหนึ่งมันก็อาจจะมีมาจากเงินที่ได้มาจากความเสี่ยงมันเป็นอะไรที่แบบธุรกิจสีเทาคลุมเครือไม่ชัดเจนเนาะหรืออาจจะมีลักษณะของ การเสี่ยงโชคได้เงินมาจากการเสี่ยงโชคก็ได้เนาะ โอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ลาไปก่อนนะคะราศีกุมลัคนากุมเนาะ ขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ